สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก เรื่องเรื่องที่งมอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกนะว่าคืออะไร แล้วมันทำอะไร เดี๋ยวจะขำตัวเองเราเป็นผู้ที่ทดลองเราก็ต้องกล้ายอมรับว่าถ้ามันพังนะ แต่ว่ามันพังแล้วแหละตัวนี้นะ เพราะว่าผม จำสายผิด บี เอ็ม เอส ตัว สามพัน กว่านะที่สื่อสารกับ อินเวอร์เตอร์ได้มันกลับบ้านเก่าไปแล้ว อายไหมเนี่ยอายไหม <laughs> ไม่อาย พังผิดพลาดเราก็ต้องกล้ายอมรับที่จะเรียนรู้นะครับ มันก็ต้องเสียค่าครูกันหน่อยอาจจะค่าครูแพงนิดนึง สามพัน กว่าบาทไม่เป็นไรแล้วดูนะ ยังกองอยู่นะอันนี้รอรอชมก่อน ต้องรอชมก่อนนะครับ ดูสายไฟยุ่งเป็นฝอยเลย <laughs> ยังไม่เสร็จเพราะว่าต้องรอ บี เอ็ม เอส อีกหนึ่งตัวเพราะว่าผมเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ขำขำตัวเอง อ่ะวันนี้ผมจะเอาแบตชุดนี้ที่ผมทำเองนี่แหละ สองร้อยแปดสิบแอมป์ลิเธียมฟอสเฟตในระบบ สิบสอง โวลต์ ผมจะไปทำแสงสว่างที่บ้าน บ้านนู้นนะบ้านย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่บ้านสวนโซลาร์เซลล์ บ้านจริงๆก็อยู่นู่นแหละ อันนี้บ้านพ่อไม่ใช่บ้านผมนะ เพราะว่าผมอาศัยพ่ออยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูการต่อระบบ สิบสอง โวลต์แบบแสงสว่างตาค้างคาวบาย <laughs> เราพามาดูระบบลุงลังการช่าง <laughs> ดูนะลุงลังแค่ไหน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่ผมใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่าที่นี่ไฟฟ้าดับบ่อยมาก ร้อนไงเวลาดับทีเมื่อก่อนถึง สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับโซลาร์เซลล์มือใหม่ๆเลย ดูสายไฟก็รู้แล้ว แล้วปัจจุบันก็ยังจำไม่ได้นะ <laughs> ว่าอันไหนสายไหนมันสายไหน อ่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้มาต่อแทนนะครับตอนแรกมันจะมีแบตลูกเล็กอยู่ตรงนี้ลูกนึงร้อยแอมป์ แต่เมื่อวานมีคนเอาซิลไปแล้ว ก็เลยไม่มีใช้เลยคันนี้ก็เลยเอานี้มาใส่นะครับสองร้อยแปดสิบแอมป์สิบสองโวลต์จะใส่แค่ Active Balance เหมือนเดิมสไตล์ผมนะไม่มี บี เอ็ม เอส <laughs> อ่ะเดี๋ยวเริ่มการทำการต่อก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าระบบแสงสว่างทางหลังใช้ได้หรือเปล่า ผมว่าเหลือๆอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อก่อนไม่งั้นมันยาวมาก การใส่ก็เล็งดูให้ดีนะครับว่าอันไหนขั้วลบขั้วบวกนะ สำคัญที่บวกลบให้ถูกต้องแค่นั้นเองมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปเอกอีเอกเอแค่นั้นเอง พอเราใส่ขั้วเสร็จหมดแล้วบวกลบเช็คถูกต้องก็ Active Balance ใส่เข้าไปครับ เบอร์สิบล้านนี่ห้าแอมป์ สี่ เอส นะ S อืม โอเค แบบนี้นะครับ ไฟแดงแล้ว แสดงว่าห้ามไป คราวนี้เราก็ไปลองดูที่ว่าไฟเข้าหรือเปล่า ผมจะเอาเบรกเกอร์จากแบตขึ้นก่อนนะครับ อย่าไปดูนะตรงเนี้ย เนี่ยผู้รักษาการแทนคืออยากได้ <laughs> อ่ะโอเคมาแล้ว ส่วนชาร์จเจอร์ตรงนี้เป็นชาร์จเจอร์ในตำนานเลยนะครับที่ผมใช้มาสี่ปีกว่าแล้วนะ ตัวนี้เป็นขนาด ห้าสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ รับ วี โอ ซี ก็คือ ห้าสิบ โวลต์นั่นเอง ตอนนี้ต่อแผงเข้ามาคือแผง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ เพราะว่าถ้าเราเล่นระบบใน สิบสอง โวลต์ ถ้าใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย ก็ให้ใช้แผง สิบแปด โวลต์ อย่าไปใช้แผง สามร้อย วัตต์ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ error ไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาไฟแผงขึ้นดิ มาเปล่า อันไหน เอางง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  ทำเองงงเอง อันนี้เป็นสาย วี ซี ที นะ โอ้โห โคตรจะเก่า แต่ว่าใช้งานได้ อ้าวมาแล้วใช่ไหม หกจุดเก้า แอมป์ แสดงว่าแผงก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้ขึ้นไปล้างเลย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวผมบอกการตั้งค่าตรงนี้ด้วย เผื่อบางคนก็ยังไม่รู้ เห็นไหม มันจะมีคำว่าโหลด ก็หมายถึงว่า สิบสอง สิบสอง ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมจะให้มันทำงานเอง เวลา หกโมงเย็นพระอาทิตย์หมด แสงไม่มี มันก็จะทำงานจนถึงเช้า แสงอาทิตย์มา มันก็จะหยุดเองอัตโนมัติ อันนี้ผมจ่ายโหลดพวกไฟหลอดหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนเรื่องการชาร์จผมจะชาร์จเห็นไหม สิบสี่ โวลต์ คือแบตเต็ม ปกติแล้วก็ลิเธียมฟอสเฟตอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ นี่คือเต็มพิกัด แต่ผมเอาแค่นี้พอ สิบสี่ ใช้แบบถนอมถนอม อย่างนี้ก็อยู่ไปเถอะครับ สิบปีก็อยู่ได้ เพราะแบตชุดเก่าผมก็สี่ปีกว่า เมื่อวานมีคนมาซิลไปแล้ว เดี๋ยวพามาดูหลอด สิบสอง โวลต์นะครับ อ้าฮแหมเสียงสว่างดังนี้เลยนะ อ้าฮ <laughs> เนี่ย สิบสอง โวลต์ นะ ส่วนนั้นนั้นเป็น เอ ซี ผมไม่ใช้ ถ้าเราใช้แบบนี้ มันจะทำให้แบบสว่างมากกว่านะ แล้วก็ไม่แสบตาด้วย Modify แบบบ้านๆ อันนี้หลังคานะครับ กันน้ำสาด <laughs> เอาไว้กันใครทำอะไรล่วงไป เพราะว่าบัตรบาร์มันเป็นโลหะไง เดี๋ยวมันจะช็อต ก็เอาไม้อัดเรานี่แหละครับ เอามาตัดต่อใส่เอา มาดูชุดนี้เนี่ย อยู่นานมาก สี่ปีกว่านะครับ ดูไฟยังแดงโชว์อยู่นะ ไม่มี บี เอส เหมือนกันตอนเนี้ย ตอนนี้ผมใช้วิธีการเอา MPPT นู้นมาชาร์จ แต่อินเวอร์เตอร์ไม่ได้ใช้นะ ปิดไว้ ชาร์จไว้สำหรับแสงสว่างเหมือนกัน ยิงไปนู่นโผล่มานี่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าไฟมันเหลือ ก็จัดไป วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ กับโซลาร์เซลล์บ้านๆ ย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ